แล้วตอนแรกๆก็ต้องไม่เข้าใจหรอกค่ะ ตอนหลังเนี่ยก็จะมารู้ ว่าเขาอะมี requirement ในชีวิตอยู่ไม่กี่อย่าง หนึ่งเลยก็คือต้องอาหารต้องตรงเวลา
อื
เรื่องการกินเนี่ยสำคัญมากๆ
ม
เพราะว่าเราเคยโมโหหิวแล้ว
ค่ะ
เขาเคย
ค่ะ
เราเขาเคยโมโหหิวลิต้าเลยรู้ว่าเรื่องการกินเนี่ยสำคัญมากๆสำหรับผู้ชายคนนี้
ค่ะค่ะ อาการเป็นยังไงคะตอนโมโหหิวโวยวายไหม
นั่งนิ่งๆเลยนะคะ นั่งนิ่งๆเลย
อือหือ
แล้วก็คิ้วขมวด แล้วก็หันไปบอกว่าผมขอขนมปังหน่อยเร็วๆ
นี่คือนี่คือโมโหแล้วเหรอ
ลิต้าจะรู้ทันทีว่าอาการนี้โมโหหิว แต่เมื่อก่อนไม่รู้ก็แบบทำไมวันนี้หงุดหงิด ตอนหลังก็ได้เรียนรู้กัน ก็จะรู้ว่าพี่กรณ์ต้องตรงเวลาเรื่องอาหารลิต้าก็จะเข้าไปดูแลตรงนี้แหละ
อืม
เพราะว่าพอเขาอิ่มเขาก็จะมีความสุขหลั่นล้ามีความสุข
ดูเป็นคนดูเป็นคนดูแลง่ายนะ หลอกให้อิ่มไว้
ริต้าล่ะคะเคยมีอาการโมโหหิวของตัวเองไหมถึงได้เข้าใจว่าอ๋ออาการเขาเป็นแบบนี้
มัน มันก็มีนี่ <laughs> มันมันก็มีค่ะ ก็มีครั้งหนึ่งที่
ค่ะ
มันเป็นเหตุการณ์ที่วันนั้นลิต้าทำงาน
ค่ะ
เป็นอีเวนต์นะคะ แล้วพี่กรณ์ก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้ anniversary พอดี แล้วลิต้าก็รับอีเวนต์นะคะ พี่กรณ์บอกว่าโอเค เดี๋ยวจะพาไปกิน เออไม่ได้มารับลิต้าด้วย ส่งรถมารับ แล้วก็ไม่บอกว่าไปกินที่ไหน แล้วลิต้าก็นึกว่าเราอยู่แถวนี้จะกินแถวนี้ เปล่าเลยค่ะ ไปไกลมากเป็นชั่วโมงเลยค่ะลิต้าก็เอ๊ะไม่ใช่ร้านอาหารนี่
ค่ะ
ขึ้นไปปุ๊บ เป็นแบบเขาขอแต่งงานสวยงามมากๆเลย
อ๋อ
เราก็ลืมเรื่องกินไปหมดแล้วล่ะค่ะ อิ่มแล้ว ตอนนั้นเราก็
ซึ่งตอนนั้นคือหิวอยู่นะ
เราหิวแต่ว่าท้องคงค้างแต่ว่าเราอิ่มแล้ววันนั้นเราอิ่มมากๆอิ่มมากๆเลย
ค่ะค่ะ
แล้วพอเสร็จแล้วเขาขึ้นรถเขาก็ถามเราว่าลิต้าอยากไปไหนเนี่ยก็ห้าทุ่มแล้วลิต้าบอกลิต้าหิวมากเลย ช่วยพาลิต้าไปกินข้าวได้ไหม ก็จะเป็น moment หนึ่งแต่ว่ามันอิ่มอกอิ่มใจไปหมดแล้วล่ะค่ะ แต่ท้องร้องโคกโคกโคก
ในทางกลับกันถามมาแล้วว่าเวลาคุณกรณ์โมโหหรือโกรธแล้วเขาเป็นยังไงเขาเงียบยังไงแล้วลิต้าล่ะเวลาเราเรามีเวอร์ชั่นแบบ
ค่ะ เขาจะเงียบ พูดเลยค่ะ พูดแหลกเลยค่ะ
แต่เราเสียงดังไหมมีแบบ
ไม่เสียงดัง
ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่ลิต้าก็จะบอกว่า
ไม่เคยวีดบึ้มเลยเหรอระเบิดลงมีไหม
มี
อืม
เสียงดัง
คือน้องอั๋นกำลังสงสัยว่าคู่นี้ถ้าเกิดเขาเสียงดังใส่กันจะดังได้ระดับไหนใช่ไหมคะ
ใช่ มีกันบ้านเขาจะเงียบมากเลยเป็นเสียงแบบนี้คุยกันสองคน
แต่เราไม่ค่อยเราไม่ค่อยทะเลาะกันด้วยแบบใช้เสียงหรือใช้อารมณ์อะค่ะ
อืม ค่ะ
เราก็จะคุยกันด้วยเหตุผล เหมือนเราทะเลาะกันไปจนรู้ใจรู้ใจกันไปหมดแล้ว
อืมอืม
รู้ไส้รู้พุงกันไปหมดแล้ว ก่อนแต่งงานเราก็จะคุยไว้ก่อนด้วย ว่าเรามีวิธีการเลี้ยงลูกแบบไหน
อ๋อล่วงหน้าค่ะ
เขาจะเลี้ยงลูกแบบไหน เราจะเลี้ยงลูกแบบไหน เราคุยตั้งแต่กวินยังอยู่ในท้องเลยค่ะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ทะเลาะกันเรื่องลูก
อืม
ก็ตกลงกันให้เรียบร้อย
ข้อหนึ่งเป็นคุณสมบัติที่ดีมากเลยนะคะริต้าจะเป็นคนที่ทะเลาะแล้วจะไม่ทะเลาะเรื่องเดิมอีก
เราได้เรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตคนดังกันในรายการ Club Friday Show และมาถึงวันนี้นะคะ เรามีอีกช่องทางหนึ่งสำหรับการดูรายการของเราด้วยทางแอป oneD ค่ะ
ค่ะ oneD สนุกฟรีดีทุกวันนะคะเป็นแอปที่รวมเอาทั้งซีรีส์รายการละครจากผู้ผลิตชั้นนำมากมายค่ะ
ครับสามารถโหลดฟรีดูฟรีกันได้แล้ววันนี้นะครับทาง App Store แล้วก็ Google Play Store นะครับรวมถึงอีกหนึ่งช่องทางก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท วันดี ดอท เน็ต นะครับ